เชิญมายังครับ
แป๊บนึงครับขอปรับแผนใหม่แป๊บเดียวครับแป๊บเดียว สร้างหน่อยได้ไหมครับสร้างเป็นปะ
อ๋อไม่อยากสร้างครับ ตัวไหนจะมีฟีฟ่า2050ป่ะ โลกอนาคตอะ
เวลายิงเข้ากด F ปิ้วปิ้วหน่อยครับ
ได้ครับ เชิญนะครับ
เชิญแล้วครับเชิญแล้วครับ เชิญเข้ามาเลยครับหมูสนาม
ครับผม
กูเอาทีมถูกก็เปล่าวะ
ถ้าคุณภัทรดูอยู่อยากบอกว่ารักนะครับผมกดไลค์ให้หมดเลยอีก
หนึ่งสองสาม ถ้าคุณพัดดูอยู่อยากบอกว่ารักนะครับผมกดไลค์ให้หมดเลยไอจี โอ้โห
อยากเห็นพี่คิงกินหมูแข็งกรอบเหนียวของพี่
ผมอยากเห็นพี่คิงกินหมูแข็งกรอบเหนียวของมาของพี่ได้ครับเดี๋ยวผมไปพัทยาเดี๋ยวผมทำให้มันกินครับ
โอ้อย่าเลยกูเอา
โอ้ เป็นเฮียอะไรอีกวะ เพื่อน
มึง บอกคนที่บ้านมึง
มันไม่คนของเน็ตไม่หลุดมันอยู่ที่สายเลนอ่ะกูซื้อมาใหม่นะ
พี่ชายรักฮันนี่ไหมครับ
บอกคนที่บ้านมึงว่าอย่าเพิ่งโหลดอะไรมันมีคนโหลดอาการเนี้ยบอกดิ
เฮ้ยมีใครโหลดอะไรไหม
พูด มันก็ไม่กล้าตอบบอกก็พูดไปเลยว่าใครโหลดอะไรอยู่ไม่ต้องโหลด
เอ้ยอย่าเพิ่งโหลดนะ
สวัสดีครับผมติดต่อจาก 3BB นะครับจ้างโฆษณา 50,000 บาทต่อคลิปครับ
โอ้ย สวัสดีครับผมติดตามจาก 3BB นะครับจ้างโฆษณา 50,000 บาทต่อคลิปครับ ห่วย เป็นอีกแล้ว กูต้องไปดึง อะไรใหม่อะไรใหม่อีก เป็นอีกแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย กูจะโดนสายมันเด้อ ไม่ใช่หรอกพี่จะได้ตังไก่หลายทีแล้ว
ฮันให้กำลังใจอยู่นะตะคุง
ฮันให้กำลังใจอยู่นะตาคุงครับขอบคุณครับ มา เขาดูผมอยู่เหรอ
พี่มาลีบอกรักไอ้โป่งหน่อยครับ
เพื่อน
เออ
เขาให้กำลังใจกูอยู่ด้วยตอนเนี้ย
ก็แล้วแต่มึงดิกูไม่สนใจเลยทั้งนั้นกูสนใจตังค์
ได้ต้องอย่างนั้นอยู่แล้ว สนใจตังค์มากๆก็โดนไป 2,500 นะ ตามระเบียบอะ กดเลยครับ
กดดิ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  ตอนนี้คือกูเสียมึง 2,500 แล้วก็เม็ดละ
ถูกครับ
2,500 ถูกนะครับเดี๋ยว recheck ใหม่หน่อยเดี๋ยวไม่ใช่แบบกูไปเสียมึง 2-3 เม็ดอีก กูเสียมึงเม็ดเดียวนะ
ถูก
เม็ดที่กูเอาทีมนี้ไปถูกไหม
ถูกตอนนี้เสียกูอยู่ 2,500จบ
โอเค ถูกเม็ดเดียวโอเคมา เดี๋ยวมึงได้รู้เลยอะ
กูอยากรู้เลยอ่ะ
พยายามที่จะถ่ายบอลออกไปทางด้านข้างของสนามตลอดนะครับอาจจะเจาะเข้ามาจากริมเส้นนี่แหละครับ
ไคลวอลเกอร์
อุ้ย เปิดเฮียอะไรปัญญาอ่อน
เรื่องกู
ก็เรื่องของมึง
2,500
10,000 กว่าบาท
เดบราย ชาบีอลอนโซ
อุ้ย
โง่
เอดินเชโก
โง่คุยเลยสัตว์
ตรงนี้เฟอร์กิลฟันไดเข้าสกัดหนักเลยครับ
เดบราย
โอ้นี่เป็นโอกาสเลยครับไม่น่าเชื่อครับบอลชนเสาครับ
สู้ๆนะครับพี่คิง
ไอ้ เห็นดิเฮียมึงยิงไม่เข้าได้ไงวะไอ้สัตว์ 2,500 ของกูเลยนะ
ชาบีอลอนโซ
ก็มันโง่
เชโก
โอ้ไอ้เฮียยิงไม่เข้าได้ไงวะ
ก็มันโง
ยายาตูเร่
่
นะครับพวกเขาตัดบอลจากกลางสนามไปได้ครับ
เดบราย
โอ้ผ่านไปได้แล้วครับ
โอ้โหเดือปอย
ก็เซฟไว้ได้อีกแล้วครับ
ไอ้เหี้ย
เชโก
โอ้
อุ้ย
เจ็บเลย
ใบแดง
เชสเตอร์ยูไนเต็ด
ตัวผมเจ็บเลย
โอ้
โอเคโดนใบแดง
โอ้
ต้องเอาคู่หูครับโฟเดนฮาแลนด์มา โฟเดนฮาแลนด์อันแมนซิตี้ตอนนี้เป็นทีมรักของผมเลย
ปวดหัวจัดเลยเฮีย เฮียปวดหัวจัดเลย เฮียโดนใบแดงปวดหัวจัดเลย
ปวดหัว ปวดมากไหมเพื่อน
เอาละครับมาถึงตรงนี้ครับจะมีการเปลี่ยนตัวผู้เล่นแล้วครับ
โอ้ ห่วยเปิดยังเปิดผิด
กูจะไม่เล่นถ่วงเหมือนมึงนะ
ยอดเยี่ยมจริงๆครับ
จบ เขาเรียกน้ำใจนักกีฬา
ครับขอบคุณนะครับน้ำใจนักกีฬากล้าหาญดี
เจซุส นาบาส
ทำไมเรากองหลังเป็นอย่างนั้นน่ะ
วันนี้ไอคิงไม่ไหวกับพี่แน่นอนมันยังไม่รู้เลย
ไควอลเกอร์
เฮ้ยทำไมกองหลังเป็นอย่างนั้นน่ะ
ฮาแลนด์ถนัดตีนซ้าย
ว่าประสานกันได้ลงตัวนะครับทีมเวิร์กยอดเยี่ยมครับขยับเกมเข้ามาได้สวย
โอ้ ย กูไม่เล่นส่งเหมือนมึงไม่ต้องห่วง
ถ้าชนะให้อีก 500ถ้าแพ้โอนคืนด้วยนะ
และจังหวะ ประตู
ได้ครับ
ได้สวยมาก
สารทัศน์
เป็นลูกเตะมุมครับและริยาดมาเรสจะเป็นคนไปเตะเองครับ บอลทะลักออกไปนี่ต่างฝ่ายต่างพยายาม
อื้อหือ
จะเข้าไปถึงบอลกันให้ได้เลยครับ
อุ้ย
เดบราย
โอ้โห
สามตูก็
มันไม่มีฟันใดแล้วด้วย
ได้ดีตลอดครับ
ค่อยๆค่อยๆตะ ทำได้ค่อยๆค่อยๆค่อยๆ
และตอนนี้ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นฝ่ายเดินเกมบุกขึ้นมาแล้วครับ
โอ้ยเหี้ยเอ้ย
บอลผ่านมาแล้วครับ
เฮ้ยอะไรวะกูโดนเขาโดนใบแดงจริงไหมเนี่ย
ลูก ไม่สูงพอครับ นะครับเขาเปิดบอลเข้าไปแล้ว ประตูทำได้ดีครับเซฟไปได้ ครับเล่นกัน
โอ้โหโดนใบแดงจริงไหมเนี่ยไอ้เหี้ยโดนวุ้งอย่างเดียวเลยคุย
โอ้โห เหี้ย
ครับเซฟไปได้ครับ ลูกเตะมุมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ยังพาบอลผ่านไปได้ครับ
โดนใบแดงจริงไหมเนี่ย
โอ้โห
สามตัวพุ่งไปเซฟได้สวยครับ
โอเค
อุ้ย
ใจใช้วิธีชกบอลออกไปนะครับ
อุ้ยทำไมกองหลัง
ว่าทำได้ดีเลยครับ
ล้ำหน้า
ไม่ล้ำ
น่าจะได้เลยครับลูกนี้ และเขาก็ยิงเลยครับโอ้โหเป็นประตูที่สวยงามเลยครับ
ให้โดน5,000แล้ววะ
โอ้ต้องบอกว่า
เชี่ยละไอ้เหี้ยปวดหัวจัดเลย
เป็นตัวลงไปแล้วไปพลิกสถานการณ์ในเกมนี้ได้เลยนะครับแปลกใจที่เขาจะดีใจอย่าง
เชี่ยปวดหัวจัดเลยวันนี้ไอ้เหี้ย
มึงได้ปวดมากกว่าเก่าแน่ไม่ต้องห่วง
นี้ รวมถึงผู้รักษาประตูของพวกเขาด้วยครับลงไปแล้วเป็น super sub ครับ
เชี่ยปวดหัวจัดเลย
ให้กับทีมได้
มึงปวดหัวยิ่งกว่าเก่าแน่
ต้องลุ้นกันต่อในช่วงทดเวลานี่นะครับทดมา2 นาทีครับ
นาบาส
เป็นโอกาสทองของเขาครับ
เฮ้ยโอ้
เชื่อครับ
พระเจ้า
ประตูครับ
เชี่ยเชี่ยเอ้ยปวดหัวว่ะ
และก็หมดเวลาครึ่งแรกครับ
เชี่ยปวดหัวว่ะ เชี่ยไงดีวะ
ทุกท่านกลับมาลุ้นเกมกันต่อนะครับกลับมาที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดครับเกมในครึ่งหลังเริ่มขึ้นแล้วครับ
เฮ้ยเฮ้ย
ชาบี อลอนโซ
ไงดีวะไอ้สัตว์อุ้ยลำหน้าคุยเอ้ย
ผู้ช่วยผู้ตัดสินครับยกธงขึ้นมาแล้วครับ
ต้องขออีกเม็ดขออีกเม็ดขออีกเม็ดก่อน
ดีกันเป็นมากนะครับ
นี่ทุกอย่างหายกันเลย
รับก็ ยิ้มอ่อนเลยครับ แรกเหมือนว่าผู้ช่วยผู้ตัดสินจะไม่ยกแล้วนะครับ
ขออีก2เม็ด
โอ้ดูพวกเขารับส่งต่อบอลกันครับ
อุ้ยถ้าหลุดไปได้นะ
การดูแล้วเพลินตาเลยครับ
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบพอ
โอ้โหไอ้เหี้ยเล่นอย่างนี้อีกแล้ว
ไปสู้ดีกว่าเฮีย เอาก็มึงเล่นมึงเล่นก่อนอ่ะไอ้เฮียมึงเล่นก่อนกูอ่ะ
หลุดนะ ได้ก็ไม่ได้ว่าอะไรก็ไม่ได้ว่าอะไรก็ไม่ได้ว่าอะไร
กูก็ไม่เล่นกูไม่เล่นให้แล้วนะเมื่อกี้เนี้ย
เชี่ยวันนี้มาทรงดีจริง 5555
ตั้งครึ่งหนึ่งไอ้เฮีย
ก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่มันจะแคสนะ
ชาบีอลอนโซ
ไม่แคร์หรอก กูไม่ได้เล่นครึ่งสนามนั้น
เขียวเต็มมาก โอ้โห โอ้โห มึงแคสนะกูเตือนมึงแล้วนะ
มันก็ไม่ได้เตือนก็แล้วแต่มึงว่ะ กูเล่นตามเพื่อนอ่ะ
กองหลังรั่วแม่งบอกบ่งบอกเลยอะถ้าได้มุมอะไรทีอะ
เลโอเนลเมสซี่ เดบราย
เฮ้ย
ดูสาว
สวยมาก
อะ
การลูกนี้ได้เยี่ยมครับ
ไปวอลเกอร์
เฮ้ ย
วอลเกอร์วอลเกอร์
เหนื่อยชิบหายเฮีย
ไปวอลเกอร์
เป็นจังหวะดีแล้วครับมีโอกาสเปิดแล้ว
ล็อก
โว้ไอ้เฮียมึงไม่ใช่ฮาแลนด์มึงจะไปมองหาพ่อมึงไง โอ้ยเฮียสวนเป็นหลุดเลยว่ะ
ชาบีอลอนโซ
เอา
อุ้ย
จังหวะนี้พวกเขาเสียบอลไปแล้วครับ
เอา ฟิลโฟเดน
และก็เป็นโอกาสลองส่งของเขาเลยครับ
ชาบีอลอนโซ เดบราย
เอา
โคลาลอฟ
ตอนนี้เอาละครับบอลทะลักออกไปนะครับแต่ยังอยู่ในเขตโทษครับ
โอ้โหแม่งไม่เข้าบอลไอ้เหี้ยโดน7,500อะไรไอ้สัตว์
เมื่อไหร่จะมาหางอนาหลักคิดถึงเอ็กถาม
หวยเอ้ย เฮียเมื่อวาน ได้เขาไอ้เหี้ยวันนี้แม่งมาโดนเขาไอ้เหี้ย
เมื่อไหร่จะมา หารอนานแล้วคิดถึงเอ็กถามได้ครับเดี๋ยวไปครับเอ็ก ว่างๆกับน้อง
เดบราย
อ่ะสวนดิทีนี้
เจซุสนาบา
เฮ้ยเฮ้ยโดน10,000นะเนี่ยเหี้ยถ้าโดนอีกเม็ดนึงเนี่ย
โอ้โห
เดบราย
ล้ำ
เป็นโอ้เป็นเซฟที่สุดยอดจริงๆครับ จังหวะนี้เขายืนเหลื่อมกับกองหลังตัวสุดท้ายไปนิดเดียวเท่านั้นครับโอ้น่าเสียดายครับก็เลยกลายเป็นจังหวะล้ำหน้าไปก่อน
เดี๋ยวเข้ากับล้ำหน้าเหมือนเดิมอะ
ยาย่าตูเร่
โอ้ยเฮียจ่ายกูจ่ายคือหลัง
เมสซี่
เวลาเหลือน้อยลงเรื่อยๆแล้วนะครับอีกเพียงแค่9นาทีสุดท้ายเท่านั้นครับ
โอ้โหเขาโดนสวนไอ้เฮียมันโดนใบแดงมันยังยิงได้อะ
โอ้ หน้าเหี้ย ล้ำหน้าล้ำหน้าล้ำหน้า
เกือบจะเป็นโอกาสที่จะได้ลุ้นประตูของพวกเขาแล้วนะครับแต่สุดท้ายก็ต้องบอกว่าผู้ช่วยตัดสินถือว่ายังตาไวนะครับยกธงขึ้นมาว่าเป็นจังหวะล้ำหน้าไปก่อนครับ
ดีอยู่ ขออีกเม็ดขออีกเม็ด ขออีกเม็ด
แต่ถ้าดูแล้วก็ต้องบอกว่า
ขออีกเม็ด โฟเดน
ยกธงขึ้นมาได้ถูกแล้วครับ
โอ้โฟเดนไอ้เหี้ย
สวยงามอีกครั้งของผู้รักษาประตูครับ ดูนะครับฟุตบอลไปให้กับเพื่อนร่วมทีมได้สวยครับ
เอา
โอ้โหติดกันเองไอ้เหี้ย
เอา
น่าจะผ่านไปได้นะครับ
อุ้ยลูกโทษ
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดฟาวล์เสีย
เอาไอ้เหี้ย
เชี่ยโดน 10,000ไอ้สัส
โอ้โหการฟาวล์จังหวะนี้ครับ
ไอ้เชี่ยโดน10,000เลยเหรอวะ
เข้าปะทะแบบนี้สไลด์บอลแบบนี้มันต้องแม่น
โอ้โดน10,000ไอ้เหี้ย
เขาก็ทำได้เหมือนเดิมครับ เขาก็
เชี่ย
เข้าไปได้ดีครั้งนะครับแล้วก็เป็นครั้งที่ผู้รักษาประตูต้องสองจิตสองใจครับไม่รู้ว่าเขาจะยิงไปทางไหน และผู้ตัดสินก็ให้ทดเวลา
เชี่ยโดน 10,000ไอ้เหี้ยพอแล้วไอ้สัตว์
เฮ้ยเล่นดีๆดีส่งหน้าดิ
อ้าวก็พอแล้วก็กูยอมแล้วไงอ่ะ
โอ้โหดูมันเล่นนี่ พอแล้วนะเพื่อนพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
พี่ต๊อดพี่ฮันนี่ดูอยู่นะ
เอ้าทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะม่วงกูยังให้มึงแก้เลย เออขอแก้หน่อยได้ปะ
พวกกูเสียไม่ได้เพราะกูกำลังของเกม พวกกู number one ทั้ง all night all day กูไม่สนใจ what you say what you say ทางเดินของพวกกูมันมากกว่าคำว่านักเลงพวกกูกำลังไป สู้จนวันสุดท้าย SMD กูกำลังใช้ พวกกูกำลังไฟไม่ว่าจะไปที่ไหน yeah.